สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวนะครับ ID ที่ 126 นะครับ ตัวนี้เป็นยศ 3 ดาวน้ำตาลนะครับสำหรับคนที่ชอบยศ 3 ดาวน้ำตาลราคาถูกนี่ต้องถูกใจแน่นอนนะฮะตัวนี้นะ อันแต่เรามาดูในส่วนของสถิติกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ชนะ 16,000นะครับ แพ้ 17,000 VR 49% นะครับ QD 0.7 นะ mission 100 นะครับความแม่น 57% Survive 150% นะครับ Headshot 200 นะครับ ในส่วนของแต่งตัวชุดนี้ก็จะเหลือ 1 วันนะครับ วิ่ง 1.2 นะ ในส่วนของอาวุธนะครับ ก็จะมีปืนยศครบเลยนะครับกระบอกแรกก็เป็นสไนเงินนะครับดากูนอฟนะครับ M ดำ AK Famas AWP CheyTac M200 FN นะครับ XM8 Camo Tag 50 นะครับ Ghost M4 นะ Little Devil Tag 50 นะครับ Pink Flower FN นะครับ เป็น FN ลายดอกไม้นะ สวยงามเลย Predator AK นะครับ ของยศ 1 ดาว Predator M4 ของยศ 2 ดาวนะครับ มี Leopard M4 เป็นลายเสือดาวเก็บเสียงนะครับ ปืนยศนะ สกู M4 นะครับ บวก 5M เงินนะครับ บวก 4C เป็นเอฟเฟกไฟนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับปืนนะครับ ปืนพกก็มี M945C นะครับ พกทองพกคู่เงินนะครับ มีระเบิดให้ 2 ชุดนะ ในส่วนของเกม item จะเหลือเปลี่ยนอาวุธเร็วนะครับ 123 วันนะครับ double up 114 วัน แล้วก็คูณ 2 70 วันนะครับ คุ้มเลยนะฮะ เปลี่ยนอาวุธเร็วก็ประมาณ 4 เดือนนะครับ ก็ตัวนี้ขายราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้นะ ID ที่ 126 นะครับ ยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับ เอกสารครบพร้อมขายนะครับ ตัวนี้นะ ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook นะครับ LINE ID เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ที่ขึ้นอยู่ทางด้านซ้ายจอของท่านนะข้างบนนะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย